สวัสดีค่ะ วันนี้สวนป่านาหมอเราจะมาสาธิตการเก็บหน่อไม้โดยพี่เป้านะคะ คนเก่งของเรานี่แหละค่ะ อันนี้เป็นไผ่กิมซุง โอ้โห มีหน่อเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว้าว โชว์หน่อย แวบ สวยงามมาก ไหนดูที่ โอเค ผ่าน สามผ่าน อ้าว
ไปเก็บทูบหัวใหญ่
มี อันนี้จะ จะเก็บกี่หน่อคะ
เดี๋ยวดูก่อนว่า
อันนี้ด้วยไหม
ไม่ไม่มันมีหน่อที่ใหญ่กว่าค่ะ
อ่า อันนี้นี่ที่หน่อที่ใหญ่กว่าตรงนี้สองหน่อ
นู่น นู่นนู่นด้วย
อันนี้เป็นไผ่ กิมซุงนะคะ แถวนี้จะเป็นไผ่กิมซุง กิมซุงนี้จะมีหน่อที่ค่อนข้างดก นะคะ หน่อดกมากเลย เราเก็บไปแล้วรอบที่แล้ว
อืม
เมื่อประมาณ สองอาทิตย์ได้ไหม
น่าจะได้
น่าจะได้ นี่นะคะ เราก็จะสาธิตอุปกรณ์ไม่มีอะไรคือมีด มีดปลายแหลมนะคะ เสียบ เสียบเข้าไป แล้วก็ ค่อยๆนะคะ หมุน ตามเข็มนาฬิกา หรือจะทวนเข็มนาฬิกาก็แล้วแต่นะคะ หมุน หมุนด้ามมีดนะคะ แวบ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 ปุ๊บ ค่ะ แล้วเราก็จะหัก แป๊บนาน โอ้โห สวยงามเจ๋งมากเลยทีเดียว นี่ก็เป็นหน่อที่สองของเราในวันนี้ อ่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ มี มีหลายหน่อเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเก็บสองหน่อก่อน หน่อที่แบบ ใหญ่ๆ ขนาดพอเหมาะเนาะ สูงประมาณไม่ถึงหนึ่งฟุตนะคะ ดู ดูขนาด ดูความอวบอันของมัน ดูความสูงของมัน อ่า เสียบ แวบ เสียงแหวกนะคะ น่ากลัว แวบ โอเค เก่งมาก สุดยอด สวยงาม เหมือนคนทำเลย นี่มาทางนี้ต่อเลยนะคะ
ว้าว
ทางนี้สองหน่อใหญ่นะคะ แล้วก็หน่อเล็กกำลัง กำลังจะขึ้นมา สำหรับแปลงไผ่เราเนี่ย พื้นที่ก็หนึ่ง หนึ่งไร่นะคะ หนึ่งไร่ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยไผ่หลายอย่างหลายชนิดด้วยกัน เราปลูกคละๆกันหลากหลาย อาจจะงามบ้างไม่งามบ้าง แต่ว่า เราเน้นเรื่องของความปลอดภัย ปลอดสาร แล้วก็ไป ขอรับการประเมินมาตรฐานนะคะ ได้มาตรฐาน จี เอ พี หรือมาตรฐานแก็ปสำหรับแปลงไผ่นะคะ นอกจากแปลงไผ่แล้วเนี่ย เราก็ขอมาตรฐานของ เอ่อ อินทผลัมนะคะ ได้มาตรฐาน จี เอ พี นะคะ ผ่านมาตรฐาน จี เอ พี เช่นเดียวกันนั่นค่ะ อวบมากเลย โห สวยงาม เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มใช่ไหม <laughs> หน่อไม้ส้ม แล้วก็เอาไปแกงสดๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ
มีใครอยากได้ไหม
ถ้าถ้าใครสนใจติดต่อได้ใช่ไหมพี่เป้า <laughs> สวยงามมากเลย นี่ค่ะ ปีนี้ หน่อไม้ของเราหอมด้วย
หอม
อ่าละค่ะ พี่เป้าก็จะเก็บหน่อไม้ไปเรื่อยที่นี้เดี๋ยวเรามาชมแปลงไผ่กันดีกว่านะคะ ว่าเราปลูกไผ่อะไรบ้างค่ะ น้องมิ้น ไปดูตรงนู้นก่อนเลย เริ่มจากไผ่ไผ่ดำนะคะ ไผ่ดำไผ่ดำที่เราปลูก ไผ่ดำลักษณะลำต้นมันจะเรียวๆแล้วก็เป็นสีดำนะคะลำต้นจะเป็นสีดำกิ่งก้านก็จะออกสีดำดำดำค้ำม่วง บางบางกิ่งบางก้านนี่ก็จะเป็นสีเขียวอมอมดำๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไผ่ดำเอาไว้ก่อนของดำๆของมงคลนะคะ นอกจากไผ่ดำแล้วเราก็มีอ้อยดำด้วยนะคะ ที่สวนป่านาหมอ ส่วนนี้เป็นไผ่
สีสุกค่ะ
ไผ่สีสุกสังเกตที่ลำมันจะเป็นสีออกเหลืองๆเนาะมันจะมีทั้งออกเหลืองๆด้วยแล้วก็ออกสีเขียวๆ
เขียวเหลือง
ถัด เขียวเหลืองเนาะเดินดีๆนะ ถัดมาถัดมา อันนี้เป็นไผ่อะไรคะ
ไผ่ลวกค่ะ
อันนี้เป็นไผ่รวก ไผ่ลวก ไผ่ลวกนี่ก็จะลำต้นเขาจะเหมือนมีเปลือกหุ้มแบบ มันดูไม่ค่อย
อืม ดูถลอกถลอกนิดนึง
ดูถลอกถลอก ดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ดูแบบบ้านๆน่ะนะคะ ไผ่ลวกบ้านเรานั่นเอง ก็คือลำต้นมันจะเล็กๆ แล้วก็ใบมันก็จะเล็กๆเรียวๆนะคะ เออสวยงามมาก แล้วก็นี่คู่กันก็เป็นไผ่ลวกเช่นเดียวกัน
ไผ่ลวกอีกฝั่งหนึ่ง
นะคะ ส่วนถัดไปนู่นเป็นไผ่อะไรคะ
เป็นไผ่บงหวานค่ะ
อ๋อ นี่เรามาดูลักษณะของไผ่บงหวานบ้าง อันนี้ไผ่บงหวาน
ออกเรียวๆ
ก็ เรียวๆเหมือนกันคล้ายๆไผ่ลวก จะคอยดูว่ามันมีหน่อเมื่อไหร่นะคะ มีหน่อเมื่อไหร่นี่เราก็จะได้ชิมว่ามันหวานจริงหรือเปล่านะคะ ส่วนแถวที่สองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไผ่กิมซุงเนาะ
เป็นซุงค่ะ
เนี่ยค่ะ ไผ่กิมซุงลักษณะต้นอวบอ้วนนะคะ สายพันธุ์นี้นิยมมากเนื่องจากว่าให้หน่อที่ค่อนข้างดกนะคะ แถวนี้ก็คือเป็นกิมซุงทั้งนั้นเลย แถวที่สองนี่นะคะ กิมซุงเหมือนกันใช่ไหม
แถวที่สามก็เป็นกิมซุงค่ะ
แถวที่สามก็เป็นกิมซุง ทางนู้นก็กิมซุงหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะสุดจนสุดเลย
ทางนี้ทางนี้เป็นไผ่อะไร ต้นเล็กๆนี่ไผ่ยักษ์หรือเปล่า แถวที่สาม ที่ตรงกับไผ่สีสุก
อืมเป็นกิมซุงหมดเลยค่ะ
อันนี้ก็กิมซุงเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะตามบันทึก
อ๋อแต่ลักษณะ
อาจจะยังไม่โต
ลักษณะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เหมือนเท่าไหร่ แถวนี้ก็จะเป็นกิมซุงเนาะ
ถูกต้อง
ทีนี้ เราจะมาดูซิว่า ตรงนี้ที่ลำใหญ่ๆตรงนี้ก็เป็นกิมซุงเหรอคะ
อืม
ไหหลำ
นี่ไหหลำก็เป็นกิมซุงก่อนแล้วก็เป็นบงหวาน
ตรงนี้ กิมซุง บงหวานคือตัวไหนตรงทางนี้
บงหวานคือตัวนี้
ตรงนู้นใช่ไหมคะ ตัวนี้บงหวาน โอ้ ไม่ค่อยได้เข้ามาหาเขาเลยเนาะตรงนู้นล่ะ ไผ่เลี้ยงปะ
ตรงนู้นจะเป็นไผ่หลอดค่ะ
ไผ่หลอดโอ้มาดูซิลักษณะ
ซ้ายขวาเป็นหลอดเหมือนกันทั้งคู่จะเป็นเรียวเล็ก
ทางข้างหลังนั่นเหรอ
ๆอันอันนี้
อันนี้หลอดอันนั้นก็หลอดเหรอ
อันนั้นเลี้ยง
อ๋ออันนี้หลอด
ไผ่เลี้ยง
ดูค่ะลำต้นเขาเหมือนหลอดจริงๆเล็กๆเนี่ยค่ะ ไผ่หลอด ดูหน่อมันมีไหม <laughs> นั่นค่ะแหลมๆ หน่อก็แหลมๆเล็กๆน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม อันนี้ไผ่หลอดอันนี้ไผ่เลี้ยงเนาะ
อันอันนู้นค่ะไผ่เลี้ยง
อันนี้ล่ะ
อันนี้บงหวาน
อันนี้บงหวานเหรอคะโอ้มันบงหวานนี่ลำต้นมันใหญ่กว่าไผ่หลอดนิดนึง อันนี้
ไผ่เลี้ยง
อันนี้ไผ่เลี้ยง อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมีหน้าที่ไปเขียนป้ายเรามาติดนะ
ยาก
จะได้จำได้ ป้ายเรายังอยู่เนาะ อันนี้ล่ะคะ
นี่ไผ่หลอดค่ะ
อ๋อนี่ไผ่หลอดไผ่ บงหวานแล้วก็ไผ่หลอด
ไซส์เท่าหลอดชาไข่มุกเลย
ใช่เอามาขอ ขอหลอดสักนิดนึงได้ไหมคะเอาไปดูดชาไข่มุกอันนี้
นี่เป็นบงหวาน
อันนี้บงอันนี้ก็บงหวานแสดงว่าปลูกสลับกันเนาะ ปลูก ขั้นสลับกัน ระวังนะ อันนี้ล่ะ กิมซุงปะ
ตรง
อันนี้ไผ่ตรงลืมแรงไผ่ตรงเหรอคะ
เอ๊ะตรง
แต่
ตรงแหละ
เหรอคะอันนี้ล่ะ
อันนั้นเป็น เอ่อเลี้ยง
ไผ่เลี้ยง อือหือ ตรงนู้นเหรอคะ ตรง
อันนู้นอันนู้นเป็นตรงค่ะเลี้ยงอ่าทำสลับกัน
ตรง ตรงเลี้ยงตรงแล้วทางทางนู้นล่ะคะ
ข้างหลังเป็นเลี้ยงกับอ่ะตัวอันแรกเป็นยักษ์อันสองเป็นเลี้ยง
อันแรกเป็นยักษ์ทางนู้นยักษ์ตายไปหรือยังไม่รู้
โอ้
ไม่เห็นยักษ์ <laughs> ยักษ์มันไม่ค่อยเหมาะเพราะว่ามันต้องการความชุ่มชื้นสูง มันอาจจะไม่เหมาะกับแถวภาคอีสาน ก็เลยไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยโตแล้วก็บางต้นก็ตายไปละ อันนี้อันนี้อะไรนะ
อันนี้เลี้ยง
อันนี้เลี้ยง
อันนู้นตรง
อันนี้ตรงแล้วยักษ์อ่ะ
คือทางซ้าย ริมสุด ใช่ไหมแป๊บนึง
อันนู้นเหรอคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ไม่แน่ใจอันนี้ล่ะ
มันมันทับเริ่มจะมันมีละ
อันนี้ไผ่หลอดไหมคะ
ไม่ใช่หลอดแป๊บนึง
อันนี้แบบ หลอดเลี้ยง
หลอดมีแค่สองต้นนะเมื่อกี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงใช่ไหมคะแต่
นี่ก็เป็นบงหวานกิ่งตายบงหวาน กิ่งตายบงหวาน
อ๋อ นี่ค่ะต้นไผ่ยักษ์หรือต้นไผ่ เอ่อปักกิ่ง ไผ่จีนเดสโมเร่ไปแล้วเหลือแต่หลุม ใช่ ไผ่ปักกิ่งตายหมดเลย
เรียงแถวเลย
ยังไม่ได้จัดพิธีฌาปนกิจให้เลย เนี่ย
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
งง
อย่างงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะไผ่เลี้ยงหรือว่าไผ่หลอดเนาะ หรือบงหวานเนาะ
มันเป็นตุ้งอันนั้นบงหวาน
อันนี้บงหวานใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอเค ส่วนใหญ่
แล้วก็ถัดไปก็เป็นกิมซุงสลับกัน
ส่วนใหญ่ก็จะมีเอ่อกิมซุงบงหวานกับไผ่เลี้ยงที่ที่ว่าเยอะๆหน่อยเนาะอันอื่นก็ค่าๆกันไป เนี่ยค่ะบรรยากาศใต้ต้นไผ่ก็จะเย็นชุ่มฉ่ำมีน้ำขัง โอ้โหนั่นนะคะหนอนนั่นใหญ่มากเลยพี่ป้าก็กำลังจัดไปนะคะโอ้โหแข็งแรงมากค่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยเต็ม
มด อ่าแล้วก็ออกมา
โอ้ยอ่าน
แหวกมาทั้งนี้เอาด้ามหมุนมา
มันติดหินอะ
พอได้ไหมแล้วก็เขย่าเลยหักเลย สู้ๆ คนหลุนอยู่ข้างหลัง
ไปยืนดังนู้นดิ ไปนั่งด้านนู้น เออได้แล้วได้แล้ว
โอ้อันนี้กำลังขึ้นหน่อตัวนี้
เยี่ยมมากสวยงามโชว์ด้วยนะ โอ้โห
จะได้รู้จักกันนะ
เออ
ว่า
อาโชว์หน่อย เยี่ยมอ่ะโชคโชว์โชว์ตูด
เย่
แป๊บ เก่งมาก ตะกร้ามันเล็กไปแล้วเนี่ยโอ้โหวันนี้เราก็เก็บหน่อไม้มาได้เยอะแยะเลยฝีมือพี่ป้าและน้องมิ้นนะคะเก่งมาก ยอดค่ะ